หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ การจำแนกอาหารหลักห้าหมู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ว่าอาหารทั้งห้าหมู่ที่เด็กได้เรียนไปแล้ว แต่ละหมู่มีอะไรบ้าง อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาออกกำลังกายกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลยครับเด็กๆ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เป็นไงครับเด็กๆเราได้ออกกำลังกายกันแล้วต่อไป เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์กันเลยนะครับเด็กๆวันนี้เราจะมาดูสิครับว่าอาหารแต่ละหมู่ที่คุณครูทั้งสามคนจัดมานั้น มีอะไรกันบ้างอยู่หมู่ไหนกันบ้างครับเด็กๆไปเรียนรู้เลยนะครับ หมู่ที่หนึ่งปิ้ง มีอะไรบ้างครับเด็กๆอยู่หมู่ไหนเอ่ยเด็กๆลองทายสิครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไปกันเลยนะครับต่อไปหมู่ที่สองครับเด็กๆปิ้งหมู่ที่สองรูปร่างหน้าตาเป็นไงครับเด็กๆเด็กๆพิจารณาดีๆนะครับ ต่อด้วยหมู่ที่สามเลยครับเด็กๆปิ้ง เป็นไงครับเด็กๆน่าทานไหม เด็กๆดูดีนะครับต่อหมู่ที่สี่เลยครับเด็กๆปิ้งเป็นไงครับหมู่ที่สี่ เด็กๆคงจะชอบกันทุกคนนะครับไปต่อหมู่ที่ห้าสุดท้ายเลยครับ ปิ้ง ครบห้าหมู่แล้ว นะครับเด็กๆทราบไหมครับว่าแต่ละหมู่ที่คุณครูโชว์นั้นอยู่หมู่ไหนกันบ้างเอ่ย เด็กๆอย่าลืมนะครับคิดให้ดีตอบคำถามคุณครูมานะครับ ไปก่อนนะครับปิ้ง ทีนี้ทบทวนนะครับเด็กๆทบทวนอาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่หนึ่ง
หมู่ที่หนึ่งที่คุณครูให้ดู
ปิ้ง
หมู่ที่หมู่ที่หนึ่งที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้มีอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ยคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ มีเนื้อเนื้อก็จะมีเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาแล้วก็มีนมมีถั่วมีไข่นะคะ ต่อไปเชิญกับหมู่ที่สองค่ะ
หมู่ที่สองครูกิ๊กปิ้ง
อ่าหมู่ที่สองแล้วนะคะหมู่ที่สองก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะประกอบไปด้วยข้าวแป้งน้ำตาลแล้วก็เผือกมันค่ะ
ต่อไปหมู่ที่สามเลยครับปิ้ง
หมู่ที่สามเกลือแร่ค่ะ เกลือแร่ก็จะมีอะไรบ้างคะ มีพริก มีมะเขือม่วง มีฟักทอง มีมะเขือเทศตามที่รูปในนะคะ ต่อไป
ต่อไป หมู่ที่สี่ครับคุณกุ๊กกิ๊ก
หมู่ที่สี่นะคะก็คือวิตามินค่ะวิตามินประกอบไปด้วยอะไรบ้างวิตามินนะคะก็จะประกอบไปด้วยผลไม้ต่างๆค่ะ อ่า
สุดท้ายหมู่ที่ห้าครับปิ้ง
หมู่ที่ห้าไขมันนะคะ เห็นรูปไหมคะ มีอะไรบ้างคะเด็กๆมีไขมัน มีน้ำมัน มีกะทิ มีเนย ตามรูปเลยค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆอาหารหลักห้าหมู่ที่คุณครูทั้งสามคนจัดมาในวันนี้ เด็กๆต้องทานครบให้ครบห้าหมู่นะครับร่างกายจะได้แข็งแรง
แบบทดสอบการจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างเรามาช่วยกันจำแนกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มที่ขนมปังเลยนะคะขนมปังอยู่หมู่ไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆช่วยกันคิดสิคะ อ่าเก่งมากค่ะขนมปังนะคะอยู่ที่คาร์โบไฮเดรตหมู่ที่สองค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะต่อไปเป็นผักผักอยู่หมู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะผักนะคะอยู่ที่หมู่ที่สามเกลือแร่ค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นผลไม้ผลไม้อยู่หมู่ไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเด็กๆเก่งมากค่ะผลไม้นะคะอยู่หมู่ที่สี่ วิตามินค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะต่อไปไข่อยู่หมู่ไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเด็กๆเก่งมากค่ะไข่นะคะอยู่หมู่โปรตีนหมู่ที่หนึ่งค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อไปกะทิ กะทิอยู่หมู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ กะทินะคะอยู่หมู่ที่ห้าไขมันค่ะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลย น้ำมันอยู่หมู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เก่งมากค่ะ น้ำมันนะคะอยู่หมู่ที่ห้าไขมันค่ะ อ่า ต่อไปนะคะก็เป็นสิ่งที่เด็กๆทานอยู่ประจำนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆบอกกลับมาว่า นมอยู่หมู่ไหน และ ข้าวอยู่หมู่ไหนคะ เด็กๆส่งคำตอบมาให้คุณครูได้ชื่นใจหน่อยนะคะ วันนี้ทุกคนเก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเอง
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ